หลงป่าลึก ไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำ แถมยังมีเสียงคำรามของสัตว์ร้ายใกล้เข้ามาทุกที ฉันรู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่งั้นตายแน่ๆ โชคดีที่ในกระเป๋ามีเครื่องช็อตไฟฟ้า เอาวะ ลองดูสักตั้ง ฉันคิด เริ่มจากหาไม้แห้งมากองกองกัน แล้วเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าแปะไว้กับไม้เหล่านั้น เปิดเครื่อง เปรีย ประกายไฟแลบออกมา เสียงคำรามใกล้เข้ามาอีก ฉันรีบก่อรั้วไฟฟ้าแบบง่ายๆ รอบตัวเองให้เร็วที่สุด คงจะพอป้องกันได้นะ ทันใดนั้น เงาดำทะมึนก็ปรากฏขึ้น เสือมันคำรามใส่รั้วไฟฟ้าที่ฉันสร้างขึ้น แล้วแตะเข้าไป ซีด มันสะดุ้งถอยหลัง ได้ผล ฉันร้องออกมาด้วยความดีใจ เสือยังไม่ยอมแพ้ มันวนเวียนอยู่รอบๆ แต่ไม่กล้าเข้ามาใกล้รั้วไฟฟ้าอีก ฉันนั่งรอจนฟ้าสาง พอแสงแรกสาดส่อง เสือก็หายเข้าไปในป่า รั้วไฟฟ้าช่วยชีวิตฉันไว้ บทเรียนวันนี้ เตรียมตัวให้พร้อมเสมอ เพราะในป่าไม่มีอะไรแน่นอน